I need to stop lying to myself because it's got me feeling overwhelmed.
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
อ่ะโอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีสวัสดีวัยรุ่นกันด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในช่องป่าปอนพีจีนะ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกมสาวถ้ำนะทุกคนนะเมื่อกี้อัดไปแล้วรอบนึงแม่งคลิปหลุดนะทุกคนนะเออเกินไปวะนะ อ่ะมาไปกันต่อนะครับเมื่อกี้มันหลุดนะขออภัยจริงๆนะทุกคนนะอ่ะมากันต่อมากันต่อ วันนี้ก็พาทุนมาจริงๆผมพามาห้าพันนะอ่ะมาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเบสนะสิบนะจ๊ะ โอ้โห มาลุ้นกันนะครับว่าจะลงหรือเปล่านะ feature free spin นะทุกคนนะ ใครที่รับชมเอ้ยมาว่ะสวยใครที่รับชมคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยเอ้ยสวยจัดนะครับเอาเรื่องสิบสองหมุนนะใครรับชมคลิปนี้อยู่ฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับนะมา ใครอยากรับชมเกมอะไรนะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะวัยรุ่นนะ อ่าโอเคโอเค ยายแหลมในตอนสาวๆผิวขาวตาคมคมลาย อ่าอย่าไปอย่าไป อ่าโอเคสวยอยู่นะ ก็ถือว่ามาสวยอยู่นะวัยรุ่นนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมนะครับฝากกดติดตามให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ยายแหลมเล็กตอนสาวๆแตกหมื่นนะครับถือว่าสวยงาม นะครับนะเข้าเองนะบอกก่อนนะว่าเข้าเองเบทห้าสิบนะครับ อ่ะโอเคนะครับผมถือว่าเออเต็มกาลาบิลสวยงามบักปราบนะครับนะ ใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็อย่าลืมนะครับนะฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะเอามาเหลือสามหมุนนะ อ่ะโอเค หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยห้าสิบห้านะวัยรุ่นนะ โอ้ไม่อยากจะไปต่อเลยนะจริงๆเดี๋ยวคลิปมันจะสั้นนะมาผมขอซื้อเบสสองพัน เบสห้าสิบนะครับไม้ละสองพันห้าเออ อ่ะไปสิบหมุนนะครับ ก็อย่าลืมนะใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากด้วยนะฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเด้อวัยรุ่นเด้อ โอ้โห เอาเรื่องจัดนะ อ่ะโอเคไปกันต่อ อ่ะโอเคนะครับซื้อถือว่าไม่เด็ดเท่าไหร่นะทุกคนนะอ่ะโอเค ผมว่าผมไม่ไปต่อดีกว่านะครับขืนไปต่อเดี๋ยวเราโดนมันดูดแน่นอนนะครับนะเพราะว่าเราแตกแล้วเนาะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าบ๊ายบายครับผม